ครับ
กูอัศจรรย์แตงโม
แตงโม
อ่า ว่าวันหนึ่งกูนั่งอยู่ในในในวัดหนึ่ง เชื่อไหมกูไปซื้อปุ๋ยคอกมาแล้วมาใส่ต้นไม้
ครับ
แล้วฝนตกลงมาทีนี้แตงโมมันเกิดขึ้น
ครับ เกิดเองเหรอ
เพราะมันมีขี้ ปนมาคือเด็ก
ขี้นกอะนะ
ขี้ขี้ ขี้วัวนั่นแหละแต่คนคายเม็ดมันลงในขี้วัว
อ่าครับผม
ทีนี้มันเกิดขึ้นมา
อ่า
แล้วทีนี้มันก็แตกเถาออกมา
ครับ
มึงเชื่อไหมกูไปนั่งดูแตงโม
อ่า
อัศจรรย์ อัศจรรย์มาก
อัศจรรย์ยังไงหลวงพ่อ
อ้าวอัศจรรย์ไหมว่ามึงเห็นรากมันไหมนิดหนึ่งเดียว
อืม
เถามันนิดเดียว แต่ลูกมันเนี่ยเท่าเนี่ย
ใหญ่มาก
เออ แล้วหวานด้วยมันเอาน้ำตาลมาจากไหน เอา
ตอนแรกก็เหมือนจะมีสาระนะเนี่ยหลวงพ่อไป
เอานี่แหละคือสาระกูนั่งดูได้ทั้งวันเลย
เออ โอ้โห
โอ้ธรรมชาติมันอัศจรรย์มาก
อืมเออ
เพราะฉะนั้นแตงโมเนี่ยมึงดูดีๆ
ครับ
เถาก็นิดนึง และไอ้ไอ้ขั้วมันก็นิดเดียวแต่ลูกมันเลอะ และก็โตไวด้วย กูนั่งอยู่นี่วันหนึ่งวันหนึ่งมันโตขึ้น อะไรวะ
โอ้ไปนั่งดูแตงโม
อ่า นี่คือธรรมชาติอัศจรรย์ของธรรม
พรุ่งนี้นี่ในวัดนี่ปลูกแตงโมเพียบ
ไม่ใช่อันนี้จริงนะกูไม่ได้พูดเล่น
อ้าวรู้แล้วก็เผื่อ
กูนั่งดูนี่โอ้โห แล้วทีนี้โยมมาตัดไป
อ่า
เชื่อไหมแล้วไม่ได้ออกลูกเดียวเลยนะเถาเล็กๆอ่ะ
ครับ
และรากนิดเดียว
ครับ
รากอ่ะแตงโมน่ะ เฮ้ย ผ่าออกนี่แดง หวานนี่ต่างหาก อ่า แล้วมันไปเอาน้ำตาลมาจากไหน นี่สิ
อ่าอ่า
อะ จริงไหม สิ่งสำคัญคือโตไวมาก
อ่า
วันหนึ่งวันหนึ่งกูนั่งดูตอนเย็นตอนเช้ามาโตเท่านี้แหละ
อ่า มันก็เป็นกระบวนการทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ใช่ มันอัศจรรย์มากธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เราก็เลยโอ้อัศจรรย์แตงโม
ครับ
ฮะนี่
อ่า
มึงไม่ต้องไปอัศจรรย์อย่างอื่นหรอกธรรมชาติเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์
อ่า
จริงไหม
ครับ